ช้านี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอบอกท่านผู้ชมว่าปฏิบัติการด้านข่าวสารของกัมพูชาหรือการแสดงออกก็ดี บางทีเราหัวเราะนะ เป็นต้นว่าฮุนมาเน็ต ได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมการรางวัลโนเบลที่นอร์เวย์เสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์ เป็น เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
สันติภาพค่ะ
หรือการขึ้นบิลบอร์ดกันในพนมเปญ
อืม
ลักษณะเป็นการชื่นชม
ชื่นชม
และเสนอชื่อทรัมป์ ให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ภาพเนี่ยขึ้นมาไม่ทันไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้บอกล่วงหน้า คือ นอกจากนั้นนี่ไง
เนี่ยค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นกรณียกย่องฮุนมาเน็ตไม่ใช่
อันนี้ มันจะมี
อ่ะทรัมป์อ่ะ
รูปทรัมป์
ทรัมป์
ค่ะ
นอกจากนั้นจัดม็อบออกมาเรียกร้องสันติภาพจำได้ไหม
ค่ะ
อ่ะจัดม็อบออกมา
แล้วก็มีพระ
แล้วก็มีพระภิกษุ มายืนถือรูปทรัมป์อ่ะ
ค่ะ
นี่ไง
บอกต้องขอบคุณทรัมป์
เรียกร้องสันติภาพขอบคุณทรัมป์
อืม
เออบางทีเราหัวเราะ บางทีเราบอกโอ้โห จะประจบเอาใจโดนัลด์ทรัมป์ไปขนาดไหน ถ้าประเทศไทยเราทำทีจะแย่นะถ้าเกิดใครไปทำอย่างนี้ นี่เห็นไหม นี่ เอาปรากฏว่าในความเป็นจริง อาเขมรเขารู้ทรัมป์ชอบ อันโดนัลด์ทรัมป์ชอบ ถึงขนาดประมาณเกือบตีสี่ที่ผ่านมาทรัมป์เนี่ยโพสต์เลยนะ
โพสต์ภาพการชุมนุมของพระเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ แล้วก็โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าพระกัมพูชาขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ที่ได้ยุติสงครามระหว่างกัมพูชาและไทย
นี่
คือมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาที่ผ่านมาค่ะ
นั่นแหละ
ที่ว่าพระรวมตัวกันมากกว่า สองพันห้าร้อย รูปเดินขบวน เรียกร้องให้เคารพข้อตกลงหยุดยิง ให้ปล่อยตัวทหารที่เราจับไว้
อืม
แล้วก็มีการถือป้ายรูปหน้าทรัมป์นั่นแหละค่ะ แล้วมีคำว่าขอบคุณ
นี่ ภาพที่เราเห็นเป็นภาพที่นำเสนอไปก่อนหน้าแล้วบางทีเราไปหัวเราะ
อืม
ว่าต้องประจบประแจงเอาใจขนาดนี้เหรอ
ค่ะ แล้ว
ปรากฏว่าเนี่ยนี่เห็นไหม
ทรัมป์ชอบนะคะ เพราะว่าเอามาโพสต์เลยว่าพระกัมพูชาขอบคุณทรัมป์ที่ ยุติสงครามระหว่างกัมพูชาและไทย
นี่ แล้วการเดินขบวนนี้เขาเดินขบวนสามกิโลจากวัดพนมไปที่อนุสาวรีย์เอกราชในใจกลางกรุงพนมเปญ แล้วก็เดินต่อไปสถานทูตสหรัฐกลัวทำไม่เห็น
คือเดินไปที่นั่นเพื่อจะแสดงความขอบคุณทรัมป์ค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มข้อตกลงหยุดยิง มีพระไปอ่านแถลงการสนับสนุนผู้นำกัมพูชาด้วยที่เสนอชื่อทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอะค่ะ
นี่ไงท่านผู้ชม เห็นไหม เออบางที รอดจะเห็นเป็นเรื่องแบบโอ้โหต้องขนาดนี้ แต่นี่กัมพูชาเขาทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อจะปฏิบัติการโน้มน้าว นี่เห็นไหม สวดให้ทำด้วยเหรอ หรือยังไงสวดอะไรนี่เดี๋ยวขออ่านสิ
ไม่ได้บอกว่าสวดอะไรอะค่ะ
ฮะ ท่านผู้ชมนำเสนอเป็นปรากฏการณ์อย่างที่ว่าเนี่ยจะเห็นเลย ขณะที่เราว่ากันต่อ